สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน พบกับช่องดูดวงพยากรศาสตร์ วันนี้จะทำนายคนเกิดปีระกา เชิญรับฟังได้เลยครับ คนเกิดปีระกา เป็นผีเสื้อผู้ชายธาตุเหล็ก มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นยาง สิทธิกาลิยะ พระโหราจารย์ท่านเล่าเรียนและสืบกันมาว่า ชายหญิงใดเกิดปีระกาธาตุเหล็กชันษาเป็นผีเสื้อผู้ชาย มิ่งขวัญสถิตอยู่ที่ต้นยาง ท่านผู้เกิดปีระกาสิริตกอยู่ที่เข่าซ้ายของพระพรหมอังคาร เป็นปากท่านว่า มักชอบพูดจาลามก สกปรกทางเพศ วาจาหยิกแก้ม ปากว่ามือถึง คารมคมคาย เป็นที่น่าพอใจเพศตรงข้าม มักมีคารมคมคายรู้เล่ห์เท่าทัน เหลี่ยมคนแต่มักจะหลงไหลเพลี่ยงพล้ำกุศโลบายของเพศตรงข้าม พฤหัสบดีเป็นใจท่านว่า มักมั่นอยู่ในศีล ชอบเรียนวิชาสารพัดแต่ไม่สู้เก่งถึงชำนิชำนาญ มักชอบเป็นนักบวชหรือหมอดู อาทิตย์เป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมากในกามารมณ์ มั่วสุมกับเพศตรงข้ามไม่ค่อยมีความอิ่มในกามราคะ มักมีไฝหรือปานในที่ลับ มีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่พอใจเพศตรงข้าม เป็นฝ่ายชายมักอาภัพในหน้าที่การงาน มีคู่ครองหลายคน เป็นหญิงมักมีความมักใหญ่ใฝ่สูง จะมีสามีที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง พุธกับศุกร์เป็นมือ ท่านว่ามีฝีไม้ลายมือในเชิงศิลป์ ทำอะไรได้ทุกอย่างแต่จะเอาดีเด่นไม่ได้ การทำสิ่งใดมักหนักไปในทางครึ่งศิลป์ครึ่งอนาจารมือ ไว้ใจเร็วเกี่ยวกับเพศตรงข้าม แต่มีเสน่ห์จูงใจเพศตรงข้ามได้ดี เกิดที่นี่มักไปได้ดีที่อื่น เสาร์กับจันทร์เป็นเท้า ท่านว่าชอบเดินทางไกล อยู่ที่ไหนไม่ได้นาน มักพเนจรไปตามที่ชอบ นิสัยใฝ่ต่ำ มั่วกามารมณ์จัด ถ้าติดการพนันจะถอนตัวยากชอบสุรานารี ภาชีและกีฬาบัตรมากกว่าอย่างอื่น ท่านผู้เกิดปีระกา ถ้าเกิดเวลากลางวันมิสู้ดี เพราะจะอาภัพตกระกำลำบากในการหาเลี้ยงชีพ หากเกิดในเวลากลางคืน จะมีสุขมั่งมีทรัพย์สินเงินทอง ค่าไถ่บริวารมาก ต่อไปนะครับจะเป็นการทำนายคนเกิดปีระกาในเดือนต่างๆนะครับ คนเกิดปีระกาในเดือนห้า หก และเจ็ด ได้แก่ ไก่บ้านคนเลี้ยง ธาตุเหล็กน้ำพี้ ท่านว่ามักเป็นคนใจบุญ ใจคอกว้างขวาง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สละประโยชน์เพื่อส่วนรวมดี เมื่อวัยเด็กมักลำบากเข็ญใจ ขั้นเติบใหญ่จะได้เป็นเจ้าใหญ่นายโต มีอำนาจวาสนา เป็นชายชะตาเข้าเกณฑ์ดีมาก เป็นหญิงมักอาภัพสามี ทำสวนไร่นาหรือประกอบการค้าจะเจริญก้าวหน้ามีกำไรมาก ท่านผู้เกิดปีระกา ในเดือนแปด เดือนเก้า และเดือนสิบ ได้แก่ ไก่เถื่อนเลี้ยงยาก ธาตุเหล็กผสม ท่านว่ามักเป็นคนสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบเท่าทันคน มักโกรธง่ายหายเร็ว หมกมุ่นในกามารมณ์ การเจรจาเอาจริงเอาจัง ไม่สู้ได้แต่พอมีศีลธรรมประจำอยู่บ้าง ทำราชการไม่สู้ดี ก้าวไปช้าแต่มั่นคง ทำสวนไร่นาหรือค้าขายดี ท่านผู้เกิดปีระกาเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง เดือนหนึ่ง ได้แก่ ไก่ผีเรือน ธาตุเหล็กกล้า ท่านว่ามักโง่เขลาเบาปัญญา จะถูกคนอื่นหลอกลวงอยู่เป็นนิจ ทำมาหากินมักตกยาก ได้ความชอกช้ำระกำใจ ทำราชการงานหลวงพอคุ้มตัว หากทำสวนไร่นาหรือค้าขายพอเอาตัวรอดได้ ท่านผู้เกิดปีระกา เดือนสอง เดือนสาม และเดือนสี่ ได้แก่ ไก่พญาเลี้ยง ธาตุเหล็กไหล ท่านว่ามักเป็นคนมีสติปัญญาเฉียบแหลม มีวิชาความรู้ดีมาก ทำราชการจะได้เป็นรัฐมนตรีขุนนางยศสูง ทำสวนไร่นาจะมีพออยู่พอกิน หากทำราชการค้าขายหรือธุรกิจติดต่อจะมีกำไรดี ต่อไปนะครับ ลักษณะวันและเดือนต่างๆในปีละกานะครับ ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์วันเสาร์หรือเกิดเดือนห้าเดือนสิบเอ็ด ได้แก่ยักษ์กิยักษ์ขี่ไก่ ท่านว่าผู้นั้นใจคอดุร้าย โกรธง่ายหายเร็ว เอาแต่ใจตนเอง ถืออำนาจเป็นใหญ่ ทำราชการไม่สู้ก้าวหน้า ทำสวนไร่นาหรือค้าขายพอปานกลาง เกิดที่นี่ไปได้ดีมีหลักฐานที่อื่น ท่านผู้เกิดวันจันทร์ หรือเดือนหก เดือนสิบสอง ได้แก่พญาขี่ม้า ท่านว่าผู้นั้นมักเป็นคนมีบุญวาสนา ทำราชการจะได้เลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าดี มักโยกย้ายที่อยู่อาศัยบ่อยครั้ง ทำสวนไร่นาหรือทำมาค้าขายจะมีผลผลิตกำไร ทำมาค้าขึ้นมีทรัพย์มาก ท่านผู้เกิดวันอังคาร หรือเดือนเจ็ดเดือนหนึ่ง ได้แก่พญานั่งแท่น ท่านว่าผู้นั้นจะมีอำนาจวาสนาเกณฑ์ชะตาดี มีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน ทุนทรัพย์มาก ทำราชการจะได้เป็นใหญ่ ทำสวนไร่นาหรือค้าขาย จะดีมากมีหลักทรัพย์มั่นคง เป็นชายมักเจ้าชู้ เป็นหญิงมักอาภัพคู่ครอง ท่านผู้เกิดวันพุธ เดือนแปด เดือนสอง ได้แก่ เทวดาขี่ช้าง ท่านว่าผู้นั้นเมื่อวัยเด็กกำพร้า ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่ต่างเมือง มักมีโอกาสเดินทางไกลบ่อยๆ ทำราชการจะมีอำนาจมาก ทำสวนไร่นาหรือค้าขาย จะมีผลกำไรงอกงาม เข้าขั้นเป็นเศรษฐี ท่านผู้เกิดวันพฤหัส หรือเดือนเก้าเดือนสาม ได้แก่ หญิงแม่ค้าหาบของขาย ท่านว่าผู้นั้นจะประสบอุปสรรคเหนื่อยยากลำบาก ถ้าศึกษาเล่าเรียนมาน้อย จะหาเลี้ยงตัวเองลำบากยากยิ่ง เป็นชายไม่สู้ดี อาภัพอับโชค หากเป็นหญิง จะมีความสุขเมื่อมีคู่ครองแล้ว ท่านผู้เกิดวันศุกร์ หรือเดือนสิบเดือนสี่ ได้แก่พญาขี่นาคราช ท่านว่าผู้นั้นมักทำอะไรว่องไวใจร้อน โกรธง่ายหายเร็ว มีทิฐิมานะ เอาอารมณ์ตนเป็นใหญ่ แต่มีอำนาจทำราชการจะได้เป็นใหญ่ มียศสูง ทำสวนไร่นาจะมีผลดี ค้าขายจะมีกำไรรายได้พอประมาณ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการทำนายคนเกิดปีละกานะครับ มีการทำนายของเราคนเกิดปีละกาในเดือนต่างๆ ในวันต่างๆนะครับ ลักษณะแต่ละเดือนแต่ละวันของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ